สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่อไปก็ เป็นคิวของคนนี้ มีกี่ชุดน่ะ โอ้โห ชุดเดียวหวานหมู อร่อย อร่อยแน่นอน ปัญหาโลกความทรงจำดิ เฮ้ย สู้กับ เอ่อ อันนี้ไอ้คู่นี้น่าจะเหมาะสุดนะครับ คู่นี้แหละ สองเอสไปเลย เพราะว่าเรานั้นเร้าใจยิ่งกว่าอะไร เลย เพอร์เฟกต์แล้ว จัดแต่งไว้พร้อมแล้ว <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเสียงนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้มันหวัดจะกิน ตากฝนอ่ะ โอ้โห ลำบากลำบนนะ เมื่อวานนี้ตกหนักที่หายเลย
ヘリ目標位置に到着。
ตกหนักจนกูร้อง โอ้โห เหี้ย เปียกหมดเลย จนพี่ร้องไห้ ร้องไห้หาแม่เลยเมื่อวานนี้ ทำไมฝนตกแม่จ๋าเลย ขนาดเลยนะ <laughs> ขนาดเลย ขนาดเลยจ้า โอ้ย ขนาดเลยนะจ๊ะ อียะ เฮ้ย พี่มีสกิล สกิลคลายแมทัล เอ้ย
私に任せて。
ฮะ
連携作戦の時間だ。
เทลิอิมแพค
気に入ってくれるよ。
เทลิอิมแพคบิคอด
ぼーっとしないで。
เฮ้ยล่ะ
位置について消えろ。
นี่ เทลิอิมแพคพิฆาต
はいらない。
อียะ ฝีมือไว้เร็วนี่ ไอซากุระคุง
チャージ完了。
ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะ
そこまで。気に入ってくれるよ。もう間に合わないよ。
ไอ้ยะ เขาว่าได้โต
射撃の時間だ。
ถือว่าใช้ได้นะ
逃げられないよ。
แต่อิซากุระคุง อัลติเมทปอร์ทัล เออ
パワー全開。当たれ。
โอ้แหละ อุ้ยโคตรสุด อัลติเมท อีกนิด ไอ้ตายเลย
いつでも行動可能。
ตายเลย
ついて消えろ。
โหล่ะ
楽勝だったね。帰ったらもう少しトレーニングしよう。
ช่วงนี้อะไรๆก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับ นี่ไพมอนอยู่ไกลจังอ่ะ <laughs> ไพมอนอยู่นู่นนะ ไอ้ของของเล่นนางมันเหมือนกับที่แปลงร่างของอุลตร้าแมนอาร์คเลยนะ เออ คล้ายๆนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่ของเล่นเนี่ย อาวุธ อาวุธ เออ เฮ้ย ดูดีๆเหมือนของเล่นอุลตร้าแมนอาร์คเลยอะ ที่แปลงร่างอุลตร้าแมนอาร์คอะ เฮ้ย บังเอิญในความโชคดี โชคดีในความโชคดี เห็น เห็นหมอง เห็นทอง อะไรกูพูดอะไรเนี่ย อืม ไม่น่ามีแล้วมั้ง อืม โอเค อาจจะสั้นหน่อย ก็ประมาณนี้แหละนะครับ
さっきまで寝てたのは十分に回復するため。別に徹夜したわけじゃないよ。
ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ